เสริมหล่อนิดหน่อย นี่ของใหม่ตัวนี้ที่ผมบอกไว้ อย่างนี้ผมชอบนะ ตัวนี้เลยผมดอกที่ผมใฝ่ฝัน R17 ด้วยโอ้โห สวย ดูใหม่ นะครับหล่อขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ นี่เลย นะต่อไปเปลี่ยนเป็นยาง วันนี้ สวัสดีครับวันนี้พา เจ้าเพื่อนยากไปเสริมหล่อหน่อย ล้อเดิมของเจ้าเพื่อนยากเนี่ยอยู่ที่ ขอบ15นะฮะ เป็นยาง15พาเขาไป ทำการ เสริมหล่อนิดหน่อยไม่รู้ว่ายาง เสริมหล่อนิดหน่อย นี่ของใหม่ตัวนี้ที่ผมบอกไว้แล้วผมจะพาเข้าไป อัพ ไซส์ขึ้นเป็น17เสริมความหล่อนิดหน่อยนะครับ ไปดูที่ร้าน ไม่รู้ว่าเจ้าเพื่อนยากจะหล่อขึ้นขนาดไหน <laughs> ของเดิมก็เป็นของติดรถเดิมๆนะครับตัวนี้ ใช้มานานแล้ว เหตุด้วยว่า อยากทำให้เขามีความ เท่สักนิดนึง จากของเดิม15และเป็นล้อติดรถนะครับของเดิมเป็นล้อเก่า ติดรถผมมาเลยมันเป็นของเชฟโรเลตนะครับรุ่นปี06นน ใช้มา13ปีละ13ปีละ ทนทานอยู่นะฮะล้อเดิมของรถเนี่ยผมว่าทนทานมากเลย ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยเดี๋ยว เปลี่ยนเข้าสักหน่อยแน่ นะครับแม็กเก่า เปลี่ยนเป็นแม็กตัวใหม่นะครับก็เป็นของเชฟอีกนั่นแหละนะฮะผมไป ได้แม็กของเชฟมาแต่เป็นแม็กตัวใหม่ นะก็ตัวนี้เป็น17นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เขาให้ดูมีความ สวยงามนะครับ <laughs> ให้เจ้าเพื่อนยากหล่อขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวไปเปลี่ยนดูนะครับเปลี่ยนดู ไปที่ร้าน เปลี่ยนแล้วจะดูเท่กว่าเดิมไหม อยากทำให้ เจ้าเพื่อนยากหล่อขึ้นมาอีกนิด เดี๋ยวก็ต้องจัดกันไป นี่กันมาถึงร้านยางแล้ว ยางสวยๆเยอะนะครับ แม็กสวยๆก็เยอะเดี๋ยวนี้ โคตรเจ็บอ่ะแม็ก 114สวย โอ้นี่ของติดรถ ของอีซู ของโตโย นี่ของติดรถหรือเปล่านะ นี่ท่าน สวยนะดูดิ นี่ของโตโย ของโตโยต้าของมาสด้า ข้างล่างดิสคัฟเวอรี่นี่สวยนะครับโอ้ อยากได้ อันนี้ก็จะพาเจ้าเพื่อนยากมาใส่แม็กงามๆ ร้าน Pedungsak Automax นะครับอยู่ใกล้บ้านเนี่ย ก็เปิดประมาณช่วงเช้าแหละ มาเช้ามาปั๊บมาทำการ เก็บดิสคัฟเวอรี่ที่นี่เจ๋งนั้นว่า อย่างเงี้ยผมชอบนะ น่าจะเป็นของมือสองนะ ผมว่าสวยนะโอ้ ขอบ14อ่ะ อย่างเยอะนะครับแท็กซี่ โอ้นี่ดอกที่อยากได้ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนยาง ใช้ยางเส้นนี้ก่อน ดอกที่อยากได้นี่เยอะเลย โอ้มีของใหม่ของมือสองเพียบเลยนะ เยอะด้วย ล้อแม็กจานล้อเพียบเลย ผมอยากได้ดอกเนี้ย อันนี้เป็นดอกของ เดี๋ยว งบต่อไปมีตังค์ก่อน <laughs> ก็มาเปลี่ยน มีตังค์อีกนิดก่อนนี่ใช้ตัวเดิมไปก่อน เดี๋ยวมีตังค์ค่อยว่ากันอีกที เพราะนี่อยากได้ดอกนี้ ดอกที่ชอบ นะครับดอกที่ชอบผมชอบดอกไตแม็กซิสนี้แหละ โอ้ย265 65 18 R เจอของชอบเขาให้แล้ว โอ้เส้นน่าจะหลายบาทตอนนี้นะ ตัวนี้เลยผมดอกที่ผมใฝ่ฝัน R17 ด้วยโอ้โห แต่ไม่น่าจะใส่เข้าไม่น่าเข้าแล้วเข้าหรือเปล่าเนี่ยเพราะมัน265 65 17อนาคตโอ้โหนี่ดอกนี้ อยากได้ดอกนี้ นี่ก็265สวยสวยทั้งคู่ ตัวนี้ก็25ก็ยางสวยด้วยนะ อันนี้ช่างเริ่มทำงานแล้วนะเปลี่ยนยาง ตัวนี้ก็17นะ โอ้ดอกยางสวยนะ
จ้าสอบถามได้นะคะ
สวัสดีครับมาเปลี่ยนยางฮะ เดี๋ยวงวดต่อไปก็ใส่ยางใหม่ เดี๋ยวรอบหน้าก็เปลี่ยนยางใหม่ สองล้อมันต้องสองล้อหน้าใช่ไหม ครับผม ยางสวยๆตอนนี้กำลังใส่ก่อน เดี๋ยวรอบต่อไปค่อย มาหายางใหม่ยางที่ถูกใจอันนี้ก็ให้อย่างนี้จับอย่างนี้ก่อนเลย ใส่17หล่อขึ้นอีกนิดนึง โอ้ดูหล่อขึ้นไปอีกนิดนึง ผมอยากได้ดอกยางนี้เลยเนี่ยผมชอบสไตล์นี้มากเลย ดุดันเลย สวยขึ้นมาอีกนิดนึงเลย เขาเพิ่งถอดออกมาเลยเห็นว่า หลานเขาเพิ่งถอดมาเลย ไอ้ดอกรุ่นนี้ใส่เข้ากันได้ไหม ได้ใช่ไหมเนี่ยดอกเนี้ย จะติดไหมครับรถผมมันเป็นรถธรรมดา
รถ
ล้อหน้า
ไม่ได้จ้ะมันจะติดข้างหน้า
ติดใช่ไหม
ใช่ต้องที่ต้องยกอ่ะ ต้องยก
คือกว้างไปไม่ได้
มันจะไปติดไอตัวเวลาเลี้ยวไปอ่ะมันจะไปติดไอตัวข้างหน้านั้นน่ะ
แล้วล้อนี้อ่ะ อันนี้17เหมือนกัน
ไอล้อนี่17 แต่ว่า
แต่มันแคบกว่า
ใช่มันจะแคบกว่า
คือหน้ากว้างมันต้องเท่าไหร่อ่ะถึงจะใส่ได้
เออของพี่มันไอแค่นั้นน่ะมันเป็น245ใส่ได้พวกไอ
ได้เต็มที่คือ 2แค่ 245
ได้เต็มที่ 245จ้ะ
มีไหมล่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยไอ้นี่มันจะเป็นไอ มันจะเป็น265จ้ะ
อ๋อคือลายนี้ได้เต็มที่คือแค่245
เออใช่จ้ะเพราะว่าของพี่อะมันเป็นตัวต่ำ
มีไหม ลายนี้245 มีไหม
มันต้องสั่งนะจ๊ะเพราะว่า
อ๋อไอ้ 265 นี้เท่าไหร่
ส่วนมากมันมาเป็นรถ อันนี้เส้นละ5,500จ้ะ
ชอบลายนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็น 245
มันเลี้ยวมันจะติดใช่เพราะว่ามันเป็นตัวต่ำ
ตัวต่ำ
แต่ถ้าเป็นเหมือนรถแบบตัวสูงเหมือนพวกฟอร์ดแบบว่าตัวสูงอะใส่ได้
อ๋อแต่ล้อหลังเนี่ยเป็น26ก็ไม่มีปัญหา
26ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยไม่ได้มัน
ต้องเป็น24 โอเคโอเคครับ
ใช่ หรือไม่พี่ก็ต้องยกรถแบบว่าให้มัน
<laughs> ไม่ยกไป
<laughs> หลายเรื่อง
ครับผม อ๋อน่าฮะได้ความรู้มาอีก
จ้า
เต็มที่เราได้แค่245นะล้อหน้าแต่ตอนนี้โอเคล้อเดิม
ใช่ อันนี้ล้อเดิมที่ติดรถมาตอนแรกก็เป็นขอบ17นะหรือว่าเป็นขอบ16
ของผม15ครับ
ถึงขอบ15
ได้ของเดิมมันขอบ 15
ก็ส่วนมากนั้นที่เขาใส่ก็เป็น215 65แล้วก็215 65 16แล้วก็ ถ้าเกิน17ก็ต้องให้แก้มแบบนี้จ้ะไม่เกิน 45ถ้านั้นมันจะติดกลัวมันจะติดข้างหน้า
โอเค
เพราะเหมือนถ้ารถรุ่นใหม่มาอย่างเงี้ยมันก็เป็นยางติดรถมาแล้วก็ 245ถ้า245นี่อัพเป็น265ได้
มันสูงแล้วใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นของพี่นี่มันเป็น215มามันเป็นรถตัวต่ำใช่รถมันเป็นรถตัวต่ำ
ของเดิม 225นี่ 225 ใส่225ใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ใส่ได้ ว่าไออันเดิมก็เป็นสองขอบนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ของผม225แต่มันเป็นขอบ15ไอ้ล้อเดิมยังเป็นขอบ15อยู่แต่มันกว้างอยู่นะ ไอ้มันขอบ15ของเดิม แต่นี่มาจะมาเนี่ยอัพ
เอ็นทีอันนี้มีงานเขาจะนั้นหน่อย
ไอ้นี้235ครับล้อหลัง
ได้ได้แต่
ล้อหน้ามันเป็น2แต่มันยังกว้างอยู่เยอะฮะ
มันใส่ได้แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันก็ไม่เต็มซุ้มอ่ะ ถ้าเป็นเหมือนยางแบบว่าพวกออกแนวแบบนี้มันจะดูแบบว่าเหมือนรถบึนอ่ะ จ้ะ
ได้ยังไงก็เปลี่ยน
ถ้าเป็นดอกแบบว่าธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบว่าพื้นๆ
ครับครับ
จ้ะ
อยากไปหาดอกใหญ่ดอกใหญ่ก็245คนแก้
โอเค มีหลายดอกแบบว่าออกเหมือนดอกมัดก็มี MT ก็มี AT ก็มี จ้ะ
ใส่คันนี้ครับ ใส่คันนี้เลยครับเดี๋ยวถอดล้อก่อน ลองอัพให้เขาดูเจียมๆนิดๆนะฮะ ยางเรารถผมตัวเตี้ยเนี่ยถามน้องน้องก็บอก อยากได้ดอกนี้ แต่ต้องเป็น หน้ายางต้องเล็กหน่อยนี้265นี่หมดสิทธิ์แล้วผมต้องเป็น245ล้อหน้า นะก็ขอเปลี่ยนเป็นดอกไข่อย่างนี้เลยผม ชอบจัง จะได้ดูดุดุ แต่ตอนนี้เอาตามงบประมาณ เอาอย่างนี้ไปก่อน นะฮะ ใส่ยางเดิมไปก่อน ใส่เลยครับใส่เลย
อันนี้ใส่อีกคันนึงเหรอคะ
ใส่คันนี้ได้เลย
ใส่คันนี้แล้วไม่คันนี้ ลองเช็คอีกคันนึง
โอเคนะ ยางเขาแน่นอน สวย มันดูใหม่ เป็นอะไรต่ำๆกันตัวนี้ เดี๋ยวยางเดิม เอาขึ้นรถ เป็นของมอนเตอร์ โคตรลายสวยเลย วันนี้แพง เนี่ย นะพาเจ้าเพื่อนยากมาทำให้มันดู สักนิดหนึ่งให้ เขาเรียกอะไรอะ หล่อๆ ความที่ยางมันหล่อๆเลยมันหล่อๆแค่นั้น ยาง17ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะผมว่าใหญ่แล้วดูดี แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยมียางให้อยากได้เยอะเลย แต่นะขอตอนนี้ขอตามงบประมาณ เอาตามนี้ก่อน นะครับ ได้ตามนี้เอาตามนี้ก่อน ลองเปลี่ยนจาก15เป็น17นะ ยางเดิมผมก็ยังใช้ได้อีกนานกว่า75 น่าจะหล่อไปนะ โอ้ นี่ท่าน ไม่ติด โอ้ตัวนี้986ก็สวยนะเนี่ยบาวเวอร์ นี่ไม่ติด986นี่ตอนนี้มีแม็กพร้อมเนี่ย ตรงสี่เส้นเขาได้ถอดขาย รอทั้งของเก่าเป็นของมือสามแน่เลยตอนนี้นะเจียมนะฮะ ที่ชอบไม่ติดนะ ยางมีเพียบเลยท่านนะครับ980ก็สวยนะเดี๋ยวต้องไปหารหัส ยางแบบนี้ แต่หน้าวิ่งเสียงน่าจะหยาบกว่านะยางของเก่าเสียงน่าจะนั่นกว่า สวยอ่ะสำหรับคนชอบยางนะ ผมไม่ชอบยางสไตล์ดุๆอย่างเงี้ย แต่อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวไปจัดการมันหน่อย ตอนนี้คือ ง่ายๆนะตาม งบประมาณมีงบน้อยใช้น้อยเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเอาไปจัดการ ยังหายห่วงเลย ใส่เข้าไป ของเดิมผม15นะดอกยางยังเอี่ยมสุดนะ เป็น17หล่อขึ้นไปอีก ชั้นหนึ่ง เป็น225นะฮะ มิชลิน 2.5R ดูล้อหน้าเลย ไม่ติดนะครับไม่ติด
ของพี่น้องชาวสัตหีบ
กะว่ามันจะ ติดมันไม่ติดนะครับ เกี่ยม มาเปลี่ยนเจ้าเพื่อนยากเห็นไหมยางรอขึ้นมาอีกหน่อยเลย นะครับ นี่ฮะถ้า ใส่ยางถั่วล้อร้านผดุงศักดิ์นะ อยากเปรี้ยวติด ใกล้ๆบ้านผมนะฮะ แนะนำกะทู้นะฮะ ใส่ยางแล้วก็ถอดยางเก่าออกยางใหม่ออกเนี่ยแค่ ล้อละ100นะ แล้วก็ แค่ล้อละ100 บาท แล้วก็ถ่วงยางล้อละ100เองนะฮะแนะนำอีกร้านหนึ่งเปลี่ยนยางใกล้ๆบ้านนะฮะ พอใส่ขอบล้อตัวนี้เข้าไปก็ ไงอ่ะ นะครับหล่อขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ นี่เลย นะต่อไปเปลี่ยนเป็นยาง อนาคตขอยางดอกดุๆหน่อยตอนนี้คือใช้ตัวนี้ไปก่อน มันก็สวยเท่ขึ้นมาอีกขั้นนึง นะ ยางเก่าเอาไปจัดการ นี่ครับผม ยางของเดิม15นะครับขอบ15เปลี่ยนเป็นยางขอบ17ยางก็จะสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย แล้วก็ถูกใจผม นะครับตอนนี้ผมใช้ดอกยางของตัวมิชลิน ดันล็อปตัว ยังเป็นตัวเก่าอยู่ นะครับ เดี๋ยวอนาคตผมอยากได้ดอกที่ดุดุแต่ถามว่าตัวของ นิ่มนะครับนิ่มตัวใหม่ที่เปลี่ยนมาตัวนี้นิ่มเพราะเป็นยางสไตล์ยางดอกเรียบนะครับดอกเรียบ ทั่วไป AT ทั่วไปแหละฮะแต่ถ้าเป็นยางดอกแบบยางลายดุดุยางมัดอะไรต่างๆเนี่ยดอกของเขาค่อนข้างจะดุกว่า ความ เสียงดังเขาจะเยอะกว่า แต่ด้วยตัวนี้ เป็นดันลอปแบบยางดอกเรียบนะ โหเงียบ <laughs> กลายเป็นว่ามันเงียบอ่ะเงียบเลย เพราะยางเดิมมันดุไง ยางดอกนี้จะเรียบกว่านะ ถามว่าเรียบไหมเงียบกว่า เงียบกว่าเลยฮะ โอ้โห ค่าเปลี่ยนยางนะครับที่บ้านผมเนี่ยมีอู่ที่เขาเปลี่ยนยางอยู่เนี่ยเปลี่ยนยางแล้วก็ถ่วงล้อล้อละ100นะฮะ ถ่วงล้อล้อละ100พอถ่วงสองล้อหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางคือถอดใส่ยางเปลี่ยนยางอ่ะง่ายๆล้อละ100เหมือนกันสรุปเช้านี้ก็600 บาทนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็คือถามว่า เอามาขับ เบื้องต้นนะเบื้องต้นวันนี้ยังไม่ได้เทสมากผมไปเปลี่ยนยางก็ <laughs> เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อเดี๋ยวยังเช้าร้านเปิดอยู่8 โมงเช้านะ เดี๋ยวเอายางเส้นเก่าไปไว้ที่ห้องก่อนเดี๋ยวทำสีมันนิดหน่อยสวยงาม แล้วก็ ดูว่าจะเก็บไว้ใช้งานหรือว่าจะจำหน่ายต่อผมว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตัวนี้ก็อาจจะจำค่าใส่ยางนะครับถอดยางใส่ยาง100 บาทต่อ1เส้น ถ่วงล้อก็100 บาทต่อ1เส้นนะครับ ร้าน Pedungsak นะครับกะทู้โอเคเลย Pedungsak Automax นะครับผมเดี๋ยวเก็บนามบัตรเขาไว้ นะครับใช้บริการ ใกล้บ้านสะดวก โอเคเดี๋ยวผมไปถอดเอายางไปเก็บก่อน โอเค นี่ นี่ เบื้องต้นมาดูกันคร่าวๆนะ เจ็บไหม เจ็บนะ หล่อขึ้นมาหน่อยเลย นะครับหล่อขึ้นมาหน่อยเลย เพราะเป็น เม็กมันใหม่อยู่นะยางก็โอเคอยู่นะครับ ยางของดันหลับของผมตอนนี้ใส่เป็น225นะฮะ มันเลยนิ่มประหยัดมันหน่อย ก็เป็นดอกลายเรียบนะครับดอกลายเรียบ ก็โอเคอะดอก25 65 7โอเคเดี๋ยวเอายางไปเก็บก่อน นี่อัดมาเต็มกระบะท้ายเลยของเก่า นะเดี๋ยวพาเก็บทำความสะอาด ยางผมยังดอกโอ้โหท่าน เดี๋ยวจะจำหน่ายต่อฮะเป็นยางมือสองผมจะขายยางมือสองดอกยัง เลี่ยมเละเลยนะ เลี่ยมเละเลยมากเหมือนกันนี่ฮะ ยังกริบอยู่เลย เดี๋ยวจัดจำหน่ายเป็นยางมือสองต่อไปนะครับ ขอบเดิมเป็น225 70 15นะครับแล้วก็เส้นหลังเนี่ยเป็น225ของ แม็กติดนี่ของด้านหลบนะครับนี่ก็เมติดนี่235 70 15โอเค